เนี่ยเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ คุณครูพาทำการสร้างโจทย์ปัญหาจากข้อความที่กำหนดให้นะคะ ข้อความที่เขากำหนดให้ในข้อ 3.1 เอามาเรียงใหม่ได้ว่า มีโดนัททั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ เป็นแบบกลม 4 ชิ้น เป็นแบบเกลียวกี่ชิ้น อันนี้คือข้อ 1 นะ ต่อไปในข้อ 2 นะคะ 3.2 คุณครูบอกว่านะคะเขาให้เรียงใหม่ ในข้อ 3.2 นะคะ เรียงข้อความใหม่ได้ว่า หมวกสีขาว 1 ใบ หมวกสีดำ 8 ใบ หมวกสีขาวน้อยกว่าหมวกสีดำกี่ใบ อันนี้ข้อความที่เขากำหนดให้ ให้เอามาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาเรียงเป็นโจทย์ปัญหาให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไป ลำดับที่ 1 ก็เอามาเขียนก่อน ลำดับที่ 2 ข้อความที่ 2 ก็เอามาต่อไป แล้วข้อความที่ 3 ส่วนที่โจทย์ถามก็เอามาใส่เข้าไป ข้อความที่ 1 กับข้อความที่ 2 เป็นส่วนที่โจทย์บอกนะคะ จะมีตัวเลขปรากฏอยู่นะคะ ข้อความที่ 3 เป็นส่วนที่โจทย์ถาม จะไม่มีตัวเลขและจะเป็นประโยคคำถามค่ะ